ผู้ชาย ไม่ได้สำคัญเลยในชีวิตของคุณขนาดนั้น เขามา แล้วเขาก็ไปเหมือน business อะ partner คนนี้ ร่วมธุรกิจกัน ได้แค่ ปี2ปีเอาเปลี่ยน partner ใหม่เพราะว่าเราจะต้องทำให้ธุรกิจเราเติบโตขึ้น ธุรกิจเราต้อง ขยายอาณาจักรมากขึ้น แต่ว่า partner คนเก่านี่เขาอาจจะไม่ซื่อสัตย์เขาอาจจะโกงเงิน แล้วทำยังไงอะเราก็ต้องเปลี่ยน partner อะ ถ้ามองเป็น business คุณจะร้องไห้ป่ะคุณจะเสียใจป่ะว่าโอ้ฉันเสียดาย partner คนเก่า แต่คนเก่าของเขาของฉันเนี่ยเขาชอบโกงเงินน่ะ คุณจะร้องไห้ไหมอ่ะ คุณจะรู้สึกว่าโอ้ดีแล้วแม่ง partner คนเก่าออกไป กูเจอ partner คนใหม่ เพราะคนเก่าแม่งโกงเงินกู คนเก่าแม่งไม่ซื่อสัตย์ คนเก่าแม่งแอบงุบงิบเงินกู มองเป็นธุรกิจ เป็นการลงทุนคนเก่า แล้วอย่างโกงเงินเราไปอีกแล้วอย่างหนึ่งการลงทุนแม่งผลกำไรแม่ง เราได้20มันได้80แม่งมันเราได้น้อยแต่คนใหม่อ่ะเราได้90เขาได้10 เลิศแสดงว่าฉันฉลาดพอที่จะเลือก partner ใหม่ถ้าคุณมองเป็น business นะ คู่ค้าของคุณโกงเงินคุณ เอาเงินคุณไปให้อีกคนหนึ่งไปให้อีกบริษัทหนึ่งคุณยังทำกับมันต่อมาทำต่อมาทำด้วยกันฉันจะให้โอกาสเธอนะให้เธอมาทำบริษัทฉัน ไม่ LADYMAY ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวมึงมาโกงอีกมึงโกงมากขึ้นอีก มันเสียความ trust มันเสียความไว้ใจแล้วค่ะ ความไว้ใจคืออันดับหนึ่งค่ะผลตอบแทนมันได้น้อยก็ไม่เอาแล้วค่ะเธอไปร่วมกับธุรกิจกับคนอื่นเลยค่ะ คุณฟังนะ เงินเราคือของจริงเงินผู้ชายคือกำไร ผู้ชายจะเปย์แค่ไหนก็ตามเราต้องมีเงินต้องมีงานของตัวเองเพราะอะไรรู้ปะ เมื่อผู้ชายไม่เปย์ผู้ชายไม่ได้สนใจผู้ชายแบ่งการเปย์ของเราไปให้กับผู้หญิงคนอื่น เราก็อยู่ได้ ผู้ชายไม่ใช่ทั้งหมดของคุณคุณแม่งคือทั้งหมดผู้ชายเป็นแค่องค์ประกอบหนึ่ง ของชีวิตของคุณ คุณคิดแค่นี้ คุณเลิศเลย